เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุม Hall of Glass ภายในบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน ได้มีงานแถลงข่าวฟุตบอล เจ็ด คน รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีรายการ BG Youth Invitation สองพันสิบห้า โดยมีโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสเป็นประธานในพิธี ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะมีทีมจากอะคาเดมี่ต่างๆ เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สามสิบสอง ทีม โดยเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แข่งขันเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งในรอบแรกจนถึงรอบ สิบหก ทีมท้าย จะแข่งขันที่สนามฟุตบอลเล็กหน้าบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน ส่วนรอบ แปด ทีมสุดท้าย จนถึงรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สนามลีโอสเตเดียม สำหรับทีมที่ชนะเลิศจะได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัล ส่วนรองชนะเลิศจะได้รับเงินสด ห้าพัน บาท ส่วนทีมอันดับสามจะได้รับเงินสด สามพัน บาท และทีมอันดับสี่จะได้รับเงินสด สองพัน บาท
ครับก็วัตถุประสงค์นะครับในเรื่องของ
พัชรินนะครับ แล้วก็คุณจิรวัตรเรื่องวิชัยครับน้องนุกนะครับ
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ Youth เอ่อ Invitation นะครับบีจี
ก็คือทั้งหมด เนี่ย
Youth Invitation เนี่ย
แล้วก็รวมถึงพี่แจ็คคนนี้ติดภารกิจกับวอลเลย์บอลนะครับก็เลยไม่ได้มา
คือเราต้องการที่จะเอ่ออย่างแรกวัตถุประสงค์แรกคือ อยากจะให้เด็กในรุ่นนี้แล้วก็ academy ต่างๆเนี่ย
ก็ทั้งห้าคนนี้เวลาจัดการแข่งขันหรือมีปัญหาอะไรในเรื่องของการแข่งขันนะครับ
เข้าร่วมการแข่งขันนะครับและให้ให้ academy ต่างๆเนี่ยได้ได้ได้มีส่วนเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์อย่างนี้นะครับ
ก็ขอให้แจ้งห้าคนนี้ได้ โดยตรงเพราะว่าจะ
ทั่วประเทศจริงๆไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพนะครับทั่วประเทศแต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วย
ไม่ ต้องมีสองในสามคนนะครับที่อยู่ในบริเวณการแข่งขันนะครับ
การแข่งขันระยะเวลาเนี่ย เราจะจำกัดทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแล้วก็อย่างคือ
แล้วก็คุณสมบัติของนักกีฬาและสิทธิ์ของทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
วัตถุประสงค์หลักในการคือ ต้องการที่จะให้นักกีฬาเนี่ยตาม academy เนี่ย
นะครับกรรมการการแข่งขันพิจารณาเชิญทีมอะคาเดมี่เข้าร่วมการแข่งขัน
ได้โชว์ผลงาน นะครับได้มีกิจกรรม นะเข้าร่วมแข่งขันเป็นแบบทางการ
สโมสรจะต้องสมัครทีมเข้าร่วมการแข่งขันโดยมีค่าสมัครทีมละสองพันบาท
นะครับและวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้เด็กเหล่านี้
ค่าประกันทีมทีมละ หนึ่งพันบาท ค่าประกันทีมตรงนี้
ได้มีโอกาสสานต่อนะครับก็อาจจะมีทีมต่างๆในสโมสรไทยพรีเมียร์ลีก
เราจะคืนให้ หลังจากท่านจบ
นะไม่ว่าจะเป็นบีจีเป็นทีมอะไรแล้วแต่ในกรุงเทพในต่างจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ
แมตช์การแข่งขัน แมตช์สุดท้ายนะครับ ของทีมคือถ้าคุณตกรอบแรกก่อน
scouting เด็ก นะครับแล้วก็อาจจะมีการส่งเสริมเรียกตัวหาตัวเข้าไปเสริมทีมต่างๆนะครับในการแข่งขันในระดับสูงต่อไป
ก็คืนให้แมตช์ที่ แมตช์ที่สาม นะครับ ถ้าตกรอบสิบหก
นะครับในสโมสรต่อไป
ก็คือรอบสิบหก
นะครับ